สวัสดีครับ พี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำสิบแผนการเล่นที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้นะครับณเวลาที่ผมอัด คลิปอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับก็เป็นวันที่อัปเดตแผนใหม่ๆนะครับผมก็จะแนะนำทั้งแผนเก่าและก็แผนที่อัปเดตใหม่มาให้พวกเราได้จับจองกันนั่นเองนะครับถ้าเล่นแผนไหนเข้ามือก็เซฟไว้เลยนั่นเองโอเคนะครับไปดูแผนแรกครับ แผน สี่ สอง หนึ่ง สอง ที่มีตำแหน่ง มิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวนะครับสัปดาห์นี้ก็จะมีอยู่สามทีมด้วยกันแล้วก็มีทีมใหม่ มาทีมหนึ่งนะครับ แท็กติกสวยมากๆเลยไปดูทีมแรกครับอันนี้ก็เป็นแผนเก่านะครับรหัสแผนหนึ่ง แปดสิบ กดไปที่ตาสโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ หนึ่งตัวแรกนะครับก็คือทวีปยุโรปครับต่อไปแปดนะครับ ก็ให้นับไปที่ลีกที่แปดครับเอลีกเอิงดิวิชั่นสองครับก็คือลีกประเทศฝรั่งเศสดิวิชั่นสองเองกดเข้าไป แล้วก็ให้เลือกทีมที่สิบนะครับเอสโมสร ยู เอส อะไรก็ไม่รู้นะครับถ้าออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับรหัสแผนหนึ่ง แปดสิบกดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กดไปที่ตัวโค้ด Change Formation แล้วก็กด Default ไป นี่ครับก็จะเป็น Formation สี่ สอง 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 สำหรับแท็กติกของทีมนี้นะครับแนะนำนะครับถ้าใครจะใช้ทีมนี้เล่นนะครับแนะนำแท็กติกเอาไวของโค้ชทูเคิลจะโอเคครับเอแท็กติกเอาไวของทูเคิลนะครับรหัสแผนหนึ่ง แปดสิบ ไปดูแผนใหม่กันบ้างครับอันนี้มาใหม่ๆหมาดๆเลยแผน สี่ สอง สอง ที่มีตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวบอกเลยว่าแท็กติกสวยนะครับรหัสแผน สอง สอง สิบหก กดไปที่ตาสโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ โอเคนะครับสองตัวแรกก็คือทวีปเซาท์อเมริกา ต่อไปสองตัวที่สองก็คือลีกบราซิลนั่นเองครับกดเข้าไป แล้วก็ให้เลือกทีมที่สิบหกครับเลื่อนลงข้างล่างครับนี่ สโมสรซันโตส เอฟ ซี ครับอันนี้เพิ่งตกชั้นไปหมาดๆเลยโอ้โหน่าเสียดายมากครับเป็นสโมสรที่สร้างประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายนะครับสงสารมากโอเคครับ รหัสแผนสอง สอง สิบหก กด back กลับ โอเคไปดูการยืนของแผนนี้เอ้ก็ยืนคล้ายๆกันนะครับสำหรับแท็กติกนะครับโอ้โหโคตรชอบเลยแท็กติก Quick Counter นะครับถูกใจสิ่งนี้ครับ รหัสแผนสอง สอง สิบหก สโมสรซันโตส เอฟ ซี ครับ โอเค ไปดูอีกทีมหนึ่งครับที่มีแผน สี่ สอง สอง ที่มีมิดฟิลด์ตัวรุก สอง ตัวครับ รหัสแผน สอง หนึ่ง สิบสี่ กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สอง ตัวแรกก็คือเซาท์อเมริกา ต่อไป หนึ่ง ให้เลือกที่ลีกโคลัมเบียลีกครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่ สิบสี่ นะครับนี่สโมสรโบโกตา วี บี ครับรหัสแผน สอง หนึ่ง สิบสี่ กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ ก็ยืนคล้ายๆกันนะครับ แต่แท็กติกแนะนำนะครับ แท็กติกเอาไวของโค้ชทูเคิลโอเคเลยครับรหัสแผน สอง หนึ่ง สิบสี่ ครับ ไปดูแผนยอดฮิตเป็นแผนอมตะก็ว่าได้นะครับ ก็คือ Formation สี่ สอง หนึ่ง สาม อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมครับเผื่อใครกำลังตามหาอยู่นั่นเองรหัสแผน ห้า หนึ่ง สิบสาม ครับ กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ ห้า ตัวแรกนะครับก็คือทวีปแอฟริกา ต่อไป หนึ่ง ให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างสุดครับ ให้เลือกที่ทีมชาติแซมเบียรหัสแผน ห้า หนึ่ง สิบสาม กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไปเอก็จะเป็น formation สี่ สาม แต่ถ้าอยากจะเล่นแนะนำตัวนี้ให้เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับจะสุดมากๆเลยก็จะเป็น formation สี่ สอง หนึ่ง สาม รหัสแผน ห้า หนึ่ง สาม สำหรับแท็กติกก็แนะนำสายต่อบอล possession game นะครับ แล้วก็เอาไวสุดจัดแน่นอนครับ แผนต่อไปครับ ไปดูหลัง ห้า กันบ้างที่มีตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก สอง ตัวนะครับ อันนี้เป็นแผนที่คนก็เล่นเยอะเหมือนกันนะครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สิบแปด ครับ กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับหนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรป ต่อไป สิบเจ็ด ให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่ สิบแปด นะครับ ทีมชาติตัวนี้ครับ ทีมชาติฮังการีครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สิบแปด กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ เรากด default ไป โอเคครับ ก็จะเป็น formation ห้า สอง สอง หนึ่ง แต่ถ้าใครอยากจะเล่นแผนนี้ผมแนะนำตัวนี้ให้เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ หนึ่ง ตัวครับ เพื่อที่จะไม่รั่วมากนั่นเองนะครับสำหรับเทคนิคก็แนะนำ long ball counter สุดจัดแน่นอนครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สิบแปด ต่อไปนะครับไปดูหลัง ห้า หน้า สาม กันบ้างครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สิบเอ็ด ครับ ซึ่งสัปดาห์นี้มีแค่ทีมเดียวครับที่มีแผน ห้า สอง สาม ครับกดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับหนึ่งตัวแรกนะครับ ให้ไปเลือกที่ยุโรปครับ ต่อไป สิบเจ็ด ให้เลือกที่ National แล้วก็ให้ให้เลือกที่ทีมชาตินี้นะครับ ทีมชาติของมวลมหาประชาชนครับ ประเทศอังกฤษนั่นเองครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สิบเอ็ด กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ ก็กด default ไป ก็จะเป็น formation ห้า สอง สาม แต่แนะนำนะครับ มันจะเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ สองตัวใช่ไหม แนะนำตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ เป็นตำแหน่ง midfield ตัวรับครับนี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้แนะนำให้ใช้สไตล์ box to box สุดแน่นอนครับโอเคครับสำหรับแทคติกก็แนะนำเอาไวแล้วก็ quick counter สุดจัดแน่นอนรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สิบเอ็ดโอเคนะครับ ไปดูแผนที่ปีกกว้างๆครับหน้า สอง ครับนี่ใครชอบออกริมเส้นแผนนี้คือคำตอบของคุณครับรหัสแผน ห้า หนึ่ง เจ็ด กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ ห้า ตัวแรกก็คือทวีปแอฟริกาต่อไป หนึ่ง ให้เลือกที่ National ต่อไป เจ็ด นะครับ เจ็ด ให้เลือกที่ทีมชาติบูกินาฟาโซครับรหัสแผน ห้า หนึ่ง เจ็ด กด done ไป back กลับ ก็ไปกด default เหมือนเดิมครับ เฮ้ปีกสองข้างตัวนี้มันจะยืนทางออก ถ้าใครชอบแบบริมเส้นแนะนำแผนนี้ครับ แล้วก็กลางตัวนี้เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ โอ้โห สุดจัดแน่นอนครับสำหรับแทคนิคก็แนะนำ long ball counter สุดๆครับรหัสแผน ห้า หนึ่ง เจ็ด ต่อไปนะครับไปดูแผนแบบเดียวกัน แต่ปีกมันจะหุบเข้ามานิดนึง แล้วก็มีตำแหน่งหน้าต่ำถึงตัวครับ หน้าต่ำก็จะยืนแบบนี้โอเคนะครับรหัสแผน สี่ สี่ สาม สิบสาม กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สี่ตัวแรกก็คือเอเชียโอเชียเนีย ต่อไป สี่ ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ ซี Champions League แล้วก็ให้เลือกทีมที่ สามสิบสาม เลื่อนลงข้างล่างนะครับโอเคนะครับสโมสรนี้นะนี่มุมไบซิตี้ เอฟ ซี รหัสแผน สี่ สี่ สาม สิบสาม ครับ กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไปเอ้ก็จะเป็น formation สี่ สอง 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 ที่มีตำแหน่งหน้าต่ำหรือ เอส เอส หนึ่ง ตัวนะครับนี่ใครชอบก็แนะนำเลยครับสำหรับแทคติกก็แนะนำ possession game ของโค้ชเป๊ปหรืออาร์เตต้าหรือโค้ชชาบี้ก็ได้นั่นเองนะครับรหัสแผน สี่ สี่ สาม สิบสาม ไปดูหน้าเดี่ยวกันบ้างครับ มีปีกต่ำรหัสแผน สี่ สี่ สาม สิบเจ็ด ครับกดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สี่ตัวแรกนะครับเอเชียโอเชียเนีย ต่อไป สี่ ตัวที่สองนะครับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับ แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างสุดนะครับ ให้เลือกที่สโมสรกายา เอฟ ซี ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันออกเสียงว่าอะไรนะครับ ถ้าออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับเอ้นี่ครับกองกลางกับปีกต่ำมันจะยืนชิดกันทำให้เราสามารถต่อบอลกันได้ง่ายครับ บอกเลยว่ารับแน่นส่วนกลับสุดจัดครับ แท็กติกแนะนำนะครับ quick counter สุดจัดเลย หรือจะใช้ อ่า possession game ก็ได้นะครับรหัสแผน สี่ สี่ สาม สิบเจ็ด ครับ ต่อไปนะครับ แผนเดียวกันครับ แต่แท็กติกต่างกันรหัสแผน หนึ่ง ห้า แปด กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรปต่อไปห้านะครับ ห้าให้เลือกที่ตรงนี้นะครับไม่ใช่ทวีปยุโรปนะครับ ทวีปแอฟริกาครับ เอโอเคนะครับ แล้วก็ให้เลือกหนึ่งครับรหัสแผนห้าหนึ่งแปดนะครับ ผมสลับกันครับ โอเค กด National ไป แล้วก็ให้เลือกทีมที่แปดครับ ทีมชาติกินีครับ กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป เอ ปีกมันก็จะยืนสูงกว่าอันนี้นิดนึงครับ ก็จะเป็นปีกสูงนั่นเองนะครับ ทีมชาติกินีนั่นเองสำหรับแท็กติกก็แนะนำนะครับ แท็กติกเอาไว้สุดจัดแน่นอนครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ แผนสี่สามเหมือนกันครับ ยืนคล้ายๆกันเลยแต่แท็กติกต่างกันเมื่อกี้เอาไว้อันนี้จะเป็นแท็กติก possession game นะครับรหัสแผน สี่ สี่ สิบสี่ ครับกดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สี่ตัวแรกก็คือเอเชียโอเชียเนียต่อไปสี่ตัวที่สองก็คือ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่สิบสี่ครับนี่สโมสรนี้ก็ ก็เป็นอมตะเหมือนกันครับเพราะว่ามันยืนสวยไงผมแนะนำให้ใช้เลยนี่ครับปีกจะยืนไม่ห่างกับกองกลางครับ แท็กติกก็ possession game จัดไปครับรหัสแผน สี่ สี่ สิบสี่ ไปดูปีกต่ำแล้วก็มีหน้าต่ำหนึ่งตัวครับหน้าแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สิบหก กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรปต่อไปสิบเจ็ดนะครับให้เลือกที่ National แล้วก็ ให้พวกเรามาเลือกที่ทีมชาติฝรั่งเศสครับ นี่กด done ไป แล้วก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับเอแผนนี้คนก็ใช้เยอะเหมือนกันครับนี่มีหน้าต่ำหนึ่งตัวชิดๆกับกองหน้าอันนี้ โอ้โหเล่นมันนะครับแนะนำให้ save ไว้นะครับต่อไปมันจะเป็นแผนแรครับแท็กติก possession game แล้วก็เอาไว้สุดจัดแน่นอนครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบหก ไปดูอีกแผนหนึ่งครับยืนคล้ายๆกันแต่ กลางตัวนี้มันจะยืนสูงกว่าครับรหัสแผนสอง เจ็ด ห้า กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สองตัวแรกนะครับก็คือทวีปเซาท์อเมริกาต่อไปเจ็ดให้เลือกที่ National ครับแล้วก็ให้เลือกที่ทีมที่ห้า ทีมชาติบราซิลครับกด done ไป back กลับ มาดูการยืนของแผนนี้ครับ เอก็จะยืนคล้ายๆกันแต่กองกลางตัวนี้มันจะยืนสูงกว่า ทีมของทีมชาติฝรั่งเศสเองครับรหัสแผนสอง เจ็ด ห้าสำหรับเทคนิคก็แนะนำเทคนิค possession game นั่นเองนะครับไปดูแผนสุดท้ายของคลิปนี้บอกเลยว่าแผนนี้เป็นแผนที่เล่นเข้ามือมากครับเดี๋ยวผมจะทำทำคลิปอสอนการจัดตัวนะครับบอกเลยว่า ทีมนี้เป็น แผนนี้เป็น แผนที่เป็น beta ของ PES สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ว่าได้ครับ รหัสแผน สี่ สอง ยี่สิบ ครับกดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สี่ตัวแรกก็คือเอเชียโอเชียเนียต่อไปสองให้เลือกที่ J League Division สองครับแล้วก็ให้เลื่อนลงข้างล่างครับนี่สโมสรโออิต้าทินิต้าครับกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ครับ นี่ครับกลางสองตัวนี้มันจะยืนถ่างกันทำให้เราตั้งรับแบบเซตบอลกันได้ง่ายนะครับ เทคนิคก็แนะนำนะครับ possession เกมสุดๆครับรหัสแผน สี่ สอง ยี่สิบ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สิบ แผนการเล่นที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้นะครับคลิปนี้ก็ขอสักสามร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pesmobileด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pesmobileด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ